เอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองสำหรับการมาสมุยนะคะ แล้วเราก็มาอยู่บนเรือ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ สวยมากอ่ะ
แจ็คคะจับเอลโรสสิคะ
ป่ะเดี๋ยวเราลงน้ำกันดีกว่าค่ะ
ทำท่าด้วย
ก็คือมาเล่นคนเดียว งงเหงา ก็เดี๋ยวเราจะดำน้ำกันนะคะ วันนี้เป็นการดำน้ำแบบว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยที่แรกที่เรามานะคะ พี่คะที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
บอกว่าปะ ว้าว
บอกว่า
ว้าว เป็นภาษาอังกฤษก็คือจะออกเสียงว้าว
เป็นเกาะว่าว เกาะวาวนะคะ คือที่ที่ให้เราลงไปดำน้ำได้แล้วเขาบอกว่าที่นี่นะคะ อาจจะเจอฉลามตัวใหญ่ประมาณ 1-2 เมตร อะไรแบบเบเบแต่ว่าเขาไม่ดุค่ะ
1-2 เมตรก็เท่าตัวเราเลยนะ
ก็เต้าหนูอ่ะ ก็ใหญ่เนาะ
ไม่ลงแล้วกันเนื้อนะ
ก็ใหญ่แหละ
ก็น่ากลัวอยู่อ่ะ
ก็กินไหม 1-2 เมตร ใหญ่นะ
ก็กัดได้อะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราลงไปดูในน้ำกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะแบบสวยงามอารามตาอย่างไร แต่ว่าจะบอกว่าเราไม่ได้มาแค่เกาะนี้เกาะเดียวนะคะ เราไปอีกหลายเกาะเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยเดี๋ยวลงน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่แว่นตาหล่อแล้ว แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำพร้อมแล้วด้วย
เอลจะหลวมไปปะ
โอเค คือหลังจากนี้นะคะ ปังจะไม่มีคิ้วแล้วนะคะทุกคน
แล้วกอดคิ้ว
ลาก่อนคิ้วนะคะ จะไปแล้วนะ ไปเดี๋ยวจะถ่ายได้น้ำให้ดูครับผม มาพี่แจง
รอด้วย
เดี๋ยวจะลงน้ำแล้วนะคะ ไปลงน้ำกัน อันนี้ก็คือกัดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกัดไว้ครับ
อะไรนะ
ใช่ครับ
ปางรอด้วย
One, two, three, let's go.
ทุกคนคะหลังจากที่เราได้ ลงไปดำน้ำมานะคะ เขาก็ได้บอกว่าเนี่ยเราจะเป็นที่ดำน้ำแค่ที่นี่ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันอันตรายแล้ว เพราะว่ามันเป็นหน้ามรสุมเหนืออะไรนี่แหละ เราก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นนี่ก็คือคลิปวิดีโอการดำน้ำของพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตเข้าไปให้ดู แล้วก็ร้อนมากทุกคนแบบแสบหน้ามาก แต่มันสวยมากเลยนะ
แต่แดดมันไม่ได้แรงเลยนะวันนี้มาคือแบบดีตรงที่ว่าแดดมันไม่แรงเลยอะ
แต่ไม่แน่แต่แบบว่าหน้ากากนี่คือแบบดูดหน้าตุ๊บเข้าไปเลย น้ำเข้าจมูกด้วย อย่าใช้จมูกหายใจนะครับในน้ำเนี่ย
หัวคุณจะขี้เกลือขึ้น
สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือกันต่อนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะสนุกไหมไป ไปทุกคน
และต
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทะเลใน ยาฮูที่นี่เขาพิเศษยังไงคะ
เกาะเกาะ
พี่นนท์พี่ขวัญ
จะนำนิดนึงครับ
นี่เดี๋ยวให้พี่ขวัญแนะนำดีกว่าให้พี่ขวัญแนะนำ
ที่นี่จะเป็นเกาะแม่ก่อนะครับเกาะแม่
อ๋อ150 เมตร
ครับแต่จะมี2จุดนะฮะจุดแรกจะมีจุดชมวิว
ค่ะ จุดชมวิว
แล้วขึ้นไป70 เมตรครับ
อ๋
ถ้าจะลงไปอีกทะเลในก็อีกประมาณ70-80
อ
เมตรก็รวมๆเป็น150 เมตรนะครับ
ก็คือไม่ไกลใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราจะอยู่จุดนี้นะฮะจุดนี้
อ๋อตอนนี้อยู่ตรงนี้
ครับแล้วก็ ขวาขึ้นขวาลงนะฮะเผื่อจะมีลูกเพราะว่าทางขึ้นตรงนี้จะมีทางเดียวอาจจะไม่เผื่อว่าลูกค้าจะมีลูกค้าลงมาด้วยนะฮะ
อ๋อ
ไปตรงนี้แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆฮะแล้วก็จะมีสะพานแยกซ้ายขวาแล้วก็เลี้ยวขวาจะไปถึงจุดชมวิวนะครับเนี่ยแค่70 เมตรเองครับถ้าถึงจุดชมวิวแล้วก็จะมองเห็นเกาะข้างนอกนี่เลยฮะแล้วก็นี่จะเป็นทะเลใน ทะเลในจะอยู่ตรงนี้เป็นวิวทั้งสอง
อ๋อ คือจะเป็นแบบสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับอย่าง ทะเลในแล้วก็ ถ้าลูกค้าจะลงไปดูทะเลในก็ต้องลงไปอีกประมาณ70-80 เมตรครับถึงพื้นตรงนี้แต่ถ้าพื้นระหว่างทางตรงนี้จะค่อนข้างชันหน่อยนะครับลูกค้าต้องระวังหน่อย
โอเค โอเคค่ะ
ประมาณถึง80 ถึง 85 องศานะครับความชันนะฮะ
โอ้
แล้วก็เวลากลับมาก็กลับมาทางเดิมนะฮะเอากลับมาอีกทางนึงครับวนมากลับมาทางเดิมนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่ามันสวยแค่ไหนไปเลย
ที่นี่ก็ที่ ในทะเลในก็จะ21 ปีที่แล้วจะมีถ้าลูกค้าเคยดูหนังเรื่อง The Beach ก็เขามาถ่ายทำที่นี่ฮะที่ว่าเกาะลึกลับนะฮะแต่ว่าแต่ก่อนจะไม่ขึ้นยังไม่มีบันไดแบบนี้ขึ้นไป
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะคิดว่าน่าสวยมากแต่ว่าที่นี่นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องสวมแมสด้วยนะคะอย่าลืมเด็ดขาดเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะถอดตอนที่ถ่ายรูปนิดนึงใช่ไหม
ตอนขึ้นไปถอดได้ครับตอนขึ้นไปถอดลงได้นะฮะ
ถอดได้นิดนึงเนาะ แต่เราต้องเซฟไปก่อนนะคะโอเคเยี่ยมเลยไปกัน พี่แจง ชันมาก ทุกคนไหวไหม พี่เจไหวไหมพี่ พี่สู้เหรอ ทุกคนสู้นะ
ถอดแมสหายใจไม่ออกอะ
เดี๋ยวปังไปข้างล่าง ลองล่างเลยป่ะพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
เราเล่น ตอนนี้ไม่มีคนนะเราแอบถอดหน่อยถอดก็ได้อะพี่ ใกล้แล้ว ถึงแล้ว ที่นี่นะคะคือข้างในใช่ไหม ทะเลในค่ะไม่ใช่ข้างในพูดผิด ไม่ใช่ข้างในนะคือน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวเลยทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นน้ำที่มีน้ำทะเลแล้วก็น้ำจืดมาผสมรวมกันนะคะจะกลายเป็นน้ำกร่อย เอ
น้ำทะเลมันไหลมาขังแล้วก็มันไม่ไหลออก
อืม
แล้วก็ฝนตก
โอ้
มันก็เลยกลายเป็นน้ำกร่อย
โอ้สุดยอดเลยสวยมาก
ตอนแรกที่เขาบอกว่ามันจะเขียวกว่านี้แต่ประเด็นคือฝนมันตก
อืม
บวกกับคลื่นมันซัดเข้ามามันเลยมองเป็นเขียวอย่างนี้
อ๋อแต่มันก็สวยแล้วนะคิดว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันใสเนี่ยมันน่าจะสวยกว่านี้ใครที่เคยมานะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกปางด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อนะคะเดินดีไหมพี่แจง เดินนะไหนๆก็มาแล้วมาชมความงามก็ต้องเดินให้หมดนะคะถึงแม้ว่าเวลาเราส่องกระจกก็จะได้ชมความงามอยู่แล้วก็ตามเนาะ
โอ้
ไปค่ะไปต่อกัน ไม่ไหวก็บอก ไม่ไหวบอกไหว
ไหว
ไม่ไหวบอกไหวฮะไป
ไหว
เจ๊แป้ง ชันไหม ฉันเหนื่อยพี่จ๋าต้องปาน้ำตาทั้งวันเสียครั้ง เป็นอะไร บันไดมันสูงมากเลยนะคะทุกคนดูดิดูความชันของมัน โอ้ my gosh
น่ากลัว
แล้วก็เราจะได้สัมผัสทะเลในแบบแนบชิดนะคะอ่ะไปพี่แจง ลงเลยพี่ เดี๋ยวหนูตาม ทุกคนคะแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวทะเลในจุดที่2นะคะเป็นจุดที่แนบชิดกับน้ำมากที่สุดนะคะแต่ว่ามันเป็นเขตแบบว่าอนุรักษ์นะคะไม่สามารถที่จะลงไปได้แต่คือจะบอกว่าน้ำใสมากแล้วเมื่อกี้เห็นฉลามด้วยแต่ว่าถ่ายไม่ทันนะแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ชันค่ะชันนี่หมายถึงบันได แต่ถ้าฉันน่ะรักเธอนะ อ่ะดูดิบันไดอย่างชันเลยทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศและความประทับใจกันดีกว่า นั่นมัน หอยเม่นนี่นา หอยเม่นตัวเบอเริ่ม ไม่นั่นสัตว์สงวน ทุกคนคะปังกับพี่แจงแล้วก็ทุกคนนะคะได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหนื่อยไหม
ไม่ต้องพาขึ้นไปอีกนะ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ อ่ะละค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายกว่าๆและจะบ่ายสองบ่ายสองแล้วเหรอโหขึ้นไปนานเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยรองเท้านาลีช่องอ่างทองนะคะ
บ่ายสอง
นี่คือต้นไม้ที่เป็นแบบว่า signature ของที่นี่เลยนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นช่วงของมันนะคะ จะมีขึ้นอยู่เต็มเขาเลย แต่ว่าช่วงนี้คือไม่มีนะ มันเขาเลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่าง
มันเลยขึ้นแค่เรา
ก็พอวันนี้มันมีแค่เรา
โอ้ คนน้ำอ่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ ไปกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวไปพายเรือแคนูแล้วก็จบแล้ววันนี้
ไม่ใช่เรือคายักเหรอ
เออคันยะคายักหรือแคนูเหมือนกันไหม เหมือนกันพี่กิต ไปครับ ไป พี่แจงสู้
โอ้ โอ้
<laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่เราจะพายเรือแคนูกันแล้วนะคะ แต่ว่าคลื่นลมมันแรงมากๆเลยนะคะ คือนั่นนะคะตรงนั้นนะคะ คือที่ที่เราจะไปถ่ายรูป ก็คือช่องหินตรงนั้น แต่ว่าคลื่นมันแรงจนเราไม่สามารถที่จะพายไปได้นะคะ เดี๋ยวมันจะอันตรายเนาะเราก็เลยขอยกเลิกกิจกรรมพายเรือไปค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้วก็จะไปพักผ่อนกันแล้วสำหรับคลิปนี้หวังว่าตัดจบแค่นี้ดีกว่านะ เพราะว่าเหนื่อยมากๆเลยค่ะสำหรับ 2 วันที่มาสมุย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii แล้วนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย